ดูสุดดีชาเขียวเข้มจริงเข้มมากที่ให้แนะนำเลยนะ อันดับหนึ่งนะ สวัสดีครับคุณอยู่กับ Eat Around Bryan นะครับวันนี้ขับรถอีกแล้วครับเดี๋ยววันนี้จะขับรถไปรับขนมมารีวิวนะครับแล้วก็ขนมที่จะรีวิวเนี่ยน่าจะมีมากกว่า1เจ้าแต่ขออนุญาตแบ่งซอยย่อยเป็นแต่ละร้านแต่ละ EP ไปก็แล้วกันนะเพราะช่วงนี้อย่างที่คุณรู้กันนะช่วงนี้นั่งกินที่ร้านไม่ได้ออกตระเวนน่าจะยากเพราะฉะนั้นเนี่ยไป1ครั้งเรียกว่าใช้น้ำมันเต็มที่ก็ต้องแบบว่าให้มันคุ้มค่ากันหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปติดตามครับว่า EP นี้ไบรอันจะรีวิวอะไรที่ร้านไหนอย่างไร ตามไปด้วยกันนะครับ ถึงอารีแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าไบรอันจะไป รับของกินอะไรที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวตามไปเลยนะครับ อยู่หน้าร้าน Qraft นะครับซึ่งอยู่ในเครือของ Peace Oriental Tea House นั่นเองนะครับที่ขายแบบชาเขียวดังๆนี่เขาทำ croissant ขายนะแล้วก็แบบ โดนป้ายยามาแล้วกระแสห้างแรงมากก็เลยเนี่ยมารับแล้วนะสั่งหมด8รสด้วยกัน เดี๋ยว ไว้ไปชิมกันนะนี่ก็คือ croissant นะครับ สั่งเซต8ชิ้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ในรถนี่แหละนะมาตรการนี้นี่นะครับได้มาแล้วนะฮะก็เป็น Oriental Croissant นะครับของ Qraft นะฮะ ทั้งหมด8ชิ้นทั้งเซตนี้นะครับสั่งล่วงหน้านะครับ Pre-order ทาง LINE Official ของเขานะฮะก็คือไบรอันวันนี้วันอาทิตย์ไบรอันได้ Pre-order เมื่อวันศุกร์ซึ่งเป็นวันแรกที่เขาเปิด Pre-order แล้วก็คือ วันเสาร์ทักมาบอกว่าอาทิตย์ได้เลยนะคะโอ้โหก็เร็วพอสมควรแต่ว่าหลังจากนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะต้องรอนานแค่ไหนลองชิมลองเปิดดูละของเขาเนี่ยกล่องหนึ่งประมาณนี้กล่องเนี้ยกล่องสวยอยู่นะสีดำแล้วก็รูป croissant กล่องหนึ่งใส่ประมาณ2ชิ้นแล้วก็จะเขียนเลยว่ามีไส้อะไรบ้างนะ เหตุผลที่ต้องรีบกินในรถไม่ใช่อะไรหรอกนะเพราะว่ามันเป็นไส้เย็นด้วยอ่ะก็เลยแบบอยากรีบกินเนาะ เอากล่องนี้ก่อนแล้วกันจากข้างกล่องเขียนว่าเป็นรส ธรรมดากับรสฮันนี่นะฮะนี่หน้าตา แบบนี้นะหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ ขออนุญาต ลองธรรมดาก่อน ข้างนอกกรอบฮะ แล้วข้างในมีความ นุ่มนะแต่ว่า จะไม่ได้แบบ มันเนยมาก ก็กินได้เพลินๆ จะติดลมเลยละ ดูก่อนเพราะมีหลายไส้ ก็ ถึงนอกกรอบนะฮะ แต่อาจจะไม่ได้กรอบมากเพราะว่าถ้าอุ่นอาจจะกรอบกว่านี้ แล้วข้างในความนุ่ม หอมเนยไหมหอมเนยฮะแต่ว่าไม่ได้มันเนย นะอาจจะไม่ได้หอมเนยแบบ จัดๆแต่ก็หอมอยู่นะครับ อันนี้เป็น ฮันนี่นะครับน่าจะเป็นเคลือบน้ำผึ้งข้างบน หอมน้ำผึ้งเลยครับ แล้วก็ มีความ หวานหอมต่อไปนะครับได้เป็นตระกูลมีไส้แล้วอันนี้น่าจะเป็นตัวไฮไลท์ของเขาก็คือโคอิชะครีมแล้วก็ยูสุนะฮะ นี่ นะ ไม่รู้อันไหนโคอิชะครีมไหนยูสุเดี๋ยวกัดดูก็จะรู้ นะครับ ซึ่ง croissant เขาตัวใหญ่มากจริงๆนี่ croissant ใหญ่ไหมดูดิ ดูมือฉันปิด นี่ใหญ่ไหมล่ะ ตัวเขาใหญ่มากนะ croissant อันนี้ดูสีนี่เป็นไส้ยูสุนะฮะ เดี๋ยวจะลองชิมแล้วนะ อยู่ในรถก็จะแบบทุลักทุเลนิดนึงนะ ตามสไตล์ New Normal นะ ยูสุดี ครีมแล้วก็กลิ่นยูสุคือ หอมชัดเจนมาก แต่อันเนี้ย พอใส่ครีมแล้ว ผิวมันอาจจะไม่ได้แบบ กรอบมากนะแล้วมันจะมีแบบผิวยูสุ ข้างในด้วย ไม่ได้เป็นแค่น้ำยูสุที่ผสมครีมอย่างเดียวโคอิชะครีมนะโคอิชะก็คือเป็น ชาเขียวมัทฉะแหละนะ ซึ่งตัวชาเขียวอะหรือโคอิชะครับ มันมีความขมเลยนะขมเข้มนะแต่พอมันเจอครีมมันก็เลยทำให้ละมุนเข้ากันดี มองเห็นหรือเปล่า ครีมชาเขียวเนี่ยที่เข้มๆนี่คือครีมชาเขียวนะ ชาเขียวเข้มจริงเข้มมาก คือตัวครีมก็มีความแบบ วิปครีมตีเบาๆอ่ะแล้วก็ กับครีมชาเขียวเข้มๆมันก็แบบ ช่วยกันแบบ balance ดีมาก ตัวพีแคนเนี่ยเขาจะแยกถั่วมาให้ในซองอย่างนี้ด้วยนะ ขออนุญาตชิมนะ เป็นครีมถั่วมันๆแล้วก็ครีมวิปครีมอ่ะ อันนี้พูดตรงๆว่า ก็กินได้ แต่ อาจจะไม่ถูกจริตไม่โดน ถั่วพีคานบดไงนี่มีความแบบ คือถั่วพีคานมันไม่ได้มันเหมือนถั่วลิสงไง พอกินแล้วรู้สึกเหมือนมันถั่วแต่มันก็แบบ มันไม่สุดอะไรอย่างเงี้ย คุณจูจุ๊บกันมั้งนะ croissant เขาตัวใหญ่จริงๆเธอดูใหญ่ใหญ่ คุณจูจุ๊บนะฮะ อันนี้แปลกดีสมเป็น Oriental croissant คือมันมีความแบบ เหมือนพุทแบบพุทธกวนอ่ะ แล้วก็มีครีมแปลกอันนี้แปลกดี dark choc เป็น dark choc จริงๆเป็น choc ที่ไม่ได้มีความหวานเจือปนมาก มีความแบบ ขมออกเปรี้ยวด้วยซ้ำถ้าใครที่แบบ ไม่ถนัด dark choc ไม่แนะนำนะฮะเพราะว่าเป็น dark choc จริงๆฮะก็คือ เป็น dark ที่ติดขมออกเปรี้ยวเลย สุดท้ายมิโซะคาราเมลฮะ คือบางคนรู้ว่าเฮ้ย มิโซะเต้าเจี้ยวนี่นะจะมันอยู่ในขนมได้ยังไง อย่างไบอันเคยไปกิน คุกกี้ที่ อังกฤษเนี่ยก็จะมีแบบมิโซะ white choc อะปรากฏมันไปได้ดีมากเลยทีนี้เรามาดูมิโซะคาราเมลเป็นยังไงบ้างนะครับ คือมิโซะคาราเมลจะมีความลงตัวแบบประหลาดมหัศจรรย์เพราะว่า มันจะมีความแบบ ติดเค็มนิดๆแล้วก็มีความหวานหน่อยๆซึ่งไม่ได้หวานคาราเมลบางเจ้าจะหวานแหลมจะไม่ได้หวานแหลมแล้วก็มีครีมผสมสรุปนะครับ croissant เขา จากการที่กินตัว plain นะ ตัว plain คือจะมีความผิวกรอบแหละแล้วก็ มีความหอมเนยนะแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบ มันเนยมากเจ้านี้จะไม่ทำแบบมันมากนะครับ แล้วทุกไส้นะครับที่เป็นไส้นะคือ plain กับ honey ไม่มีไส้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าทุกไส้ยกเว้น dark choc เนี่ยจะเป็น base ไส้ของเขาผสมกับครีมสีขาวๆเพื่อให้มีความ ละมุนลงตัวนะครับ ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยไบอัน จะมาแบดรถแบบไบอันเนี่ยคงไม่ไหวหรอกนะจุกพอดี ถ้าให้แนะนำจริงๆด้วยความสัตย์จริงนะที่ให้แนะนำเลยนะ อันดับหนึ่งนะให้ยูสุ ยูสุคือหอมมากแล้วก็จะมีผิวยูสุด้วยอ่ะยูสุคือดีดีสุดๆเลยคือ แนะนำว่าอันดับหนึ่งเนี่ยให้ยูสุ อันดับสองให้โคอิชะครีมใครที่เป็นสายชาเขียวชอบชาเขียวเข้มๆแล้วมันตัดกับครีมนะ ดีมากๆนะครับส่วนตัว plain เขาถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยกินเพลินแหละ แต่ว่าเขาถ้าเกิดใครชอบสายแบบมันเนยจัดๆอะไรเงี้ยหรือเนยแรงๆอาจจะไม่ใช่ทางของเขามีความหอมเนยแต่เนยของเขาจะไม่ได้มีความมันมากมายนะสำหรับ Qraft Oriental Croissant ในเครือของ Peace Oriental Tea House นะครับ ถ้าสุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ ฝากติดตาม Eat Around with Bryan ทุกช่องทางด้วยทั้ง Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Instagram กันด้วยนะครับ เดี๋ยว EP หน้ายังคงอยู่ที่อารีที่นี่แหละ Brian จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไร ติดตามกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น New Normal Content ก็จะมาประมาณนี้นะครับ ไงวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ